สวัสดีครับวันนี้ดีเจคู่ซีมอเซตบาบาร่าวาเราอยู่ในนี้เลยงานรอบสื่อร้อยจังเจ้าร้อยจังหู้นี้แต่ว่าเรามาเจอใครเนี่ยวันนี้ดีเจว่า
อืมสวัสดีค่ะ
อ่อน
สวัสดีเดี๋ยวชิดซ้ายไปก่อนนะคุณเพราะว่านี่คุณโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โฮ
คือดังมากน้องโอลิฟนี่ดังจริงเลยเดี๋ยวขอถามล่าสุดน้องโอลิฟวันนี้มาร่วมงานรอบสื่อร้อยจังเจ้าเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะค่ะดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานก็เดี๋ยวจะรอดูค่ะว่าสนุกไหมใช่ค่ะดีใจ
แต่เดี๋ยวนี้ในฐานะที่พี่จัดรายการวิทยุพี่ถามนิดนึงว่าน้องเองออกซิงเกิลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ค่ายไหนยังไงเอ่ยตอนนี้
ตอนนี้อลิฟอยู่ค่ายไหทองคำค่ะแล้วก็จะมีซิงเกิลเดี่ยวค่ะชื่อเพลงอยากจุกค่ะฝากด้วยนะคะ
เป็นแนวไหนยังไงโอลิฟครับ
ฝากแบบแดนๆยั่วๆหน่อย
เดน วาวาเดนหน่อยดิ
อ๋อไม่ไหวแล้วค่ะต้องให้น้องคนแดนซ์มาแข่งกับน้องไม่ได้เพราะเขา
จุก <chuckles> มันจะแบบใช่
เออ
กำลังน่ารักนะคะแล้วก็
โอ้ย
ติดตามผลงานอยู่ก็อยากจะฝากผลงานกับ
ได้
FC ทั้งหลายเลยนะคะว่าน้องคนนี้เป็นที่จับตามอง
ใช่ดังมากสื่อออนไลน์เนาะ
คนหนึ่งเลยดังแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าน่ารักจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ
แล้วตอนนี้อยู่ค่ายของพี่
ประจักษ์
ประจักษ์
พี่ประจักษ์
ชัยใช่
พี่ประจักษ์ชัยไห
ชัยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอยู่กับนายห้าง
ทองคำ เขาเล็งเห็นน้างเล็งเห็นอะไรยังไง
นายห้าง
พี่ประจักษ์ชัยเล็งเห็นอะไรตรงไหนยังไง
ค่ะนายห้างก็บอกว่าเรามีโอกาสตรงนี้เราก็แบบว่าลองมาเปิดโอกาสทำสิ่งที่เรายังไม่เคยทำเช่นร้องเพลงหรือว่าอื่นๆ
ครับ อ่า
MV อะไรอย่างนี้อีกอื่นๆอีกอย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆโอลิฟนี่ชอบร้องเพลงไหมถามตรง
ค่ะส่วนตัวลิฟชอบร้องเพลงแต่คือคงไม่มีโอกาสนะคะแต่ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วโอลิฟก็
เก็บมาถึงแล้วมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะโอลิฟก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ชอบแนวไหนยังไงบ้างก็
ชอบแบบโจ๊ะๆ
อ๋อเดน
โจ๊ะแบบนี้ใช
หน่อยแดนๆอะ
โจโจ
่
ไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ เดี๋ยวรอฟังกันเอ๊ะจะได้ฟังกันอีกเมื่อไหร่ครับ
ได้ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะน่าจะไม่เกิน25มกราคมนี้ค่ะใช่จะปล่อยแล้วฝากเพลง
อืม
เอาสักท่อนหนึ่งเล็กๆได้ไหมคะ
อยากจุกด้วยนะคะ อ่ะนิดนึงแล้วกัน
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อยากจุกอยากจุกอยากจุกอ่า
โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยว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 วันนี้เรามารอบสื่อหนังอะไปจุกที่อื่นไปอย่างนั้นโอลิฟเดี๋ยวฝากด้วยกันนะ
ค่ะโอเคค่ะ
น้องโอลิฟนี่เลยแต่ท่านบอกว่าอยากกินโตเกียวมากเลยเห็นไหม
ค่ะ
เห็น
สั่งกับลิฟได้นะคะสั่งที่เฟซก็ได้ค่ะกิติยาสลิปโอลิฟอุดมเดชค่ะ
เออ นะขอบคุณน้องโอลิฟด้วยติดตามผลงานของน้องโอลิฟด้วยนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณเจ้
คร
ค่
ับ
าขอบคุณ
ะขอบคุณค่
เจ้า
ค่ะขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ะ